ถ้าอีพรวลัยแต่งงานกับนพรุจจริง มันต้องหาทางควบรวมโรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลให้จนได้ แล้วถ้าอีพรวลัยมีนพรุจหนุนหลัง มันไม่เก็บผมไว้แน่ แต่ตอนนี้มันเก็บไว้ เอาไว้ใช้งาน เอาไว้เป็นเครื่องประกันว่า แผนของมันจะสำเร็จ แต่ไม่ช้าก็เร็ว มันต้องเก็บผมอยู่ดี คุณต้องช่วยผมนะ ถอนเงินสดออกมาจากบริษัทนี้ให้มากที่สุด แล้วหนีไปกับผม
แล้วตีเตรียมเอกสารการเงินให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมเปลี่ยนใจแล้วละตี ผมจะไม่หนี
เอ้า แล้วเราจะทำยังไงกันนะคะ
ล่อพรวลัยมาให้ผม เราจะจัดการเรื่องนี้ให้มันจบๆไป พรวลัยจะได้ไม่กลับมาสร้างปัญหาอะไรให้กับเราได้อีก และจากนั้น ผมก็จะได้ขึ้นเป็น CEO และเราก็จะได้เป็นเจ้าของโรงพยาบาลบุญญากรร่วมกัน พรวลัยจะต้องไม่มีชีวิตอยู่จนถึงวันที่มันได้แต่งงานกับไอ้นพรุจ รีบจัดการให้ผมนะ
ค่ะ แล้วตีจะรีบจัดการให้ค่ะ แล้วที่ขอตัวก่อนนะคะ
เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกๆอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงๆที่เธอสร้างมาเท่านั้นเพราะเธอนั้นเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นอาจยังไม่เห็นแต่ฉันก็ยังหวังเพราะรักของเธอที่ซ่อนเอาไว้ตรงนั้นมันเป็นรักที่เป็นของจริง ต้องเสียใจอีกสักเท่าไหร่กี่น้ำตาเพื่อใช้พิ